วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับนี่ในเกมที่ชื่อว่า Civilization Eras and Allies นั่นเองท่านผู้ชมครับ เป็นเกมมือถือที่หลายคนเฝ้ารอคอยนั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง Android และ iOS ใน Store ประเทศไทยเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศรูปแบบการเล่นในเกมกันครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะมาเลือกอารยธรรมกันนะครับหรือว่าประเทศนั่นเองท่านผู้ชมครับมันก็จะมีอยู่ด้านซ้ายมือเนาะแต่ละจุดนะครับก็จะแตกต่างกันไปอย่างเช่นกรีซนะครับผมก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปเนาะเพิ่มความเร็วในการฝึกชาวบ้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสำหรับตัว unit ตัวนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็สิ่งปลูกสร้างในเมืองหลวงและทางทหารความเร็วในการก่อสร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบอันนี้ก็สามารถเลือกอันนี้แล้วก็เลือกแม่ทัพนะครับหรือเจ้าเมืองนะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะแล้วก็มาที่จีนนะครับผมก็จะเป็นลดค่าฝึกทหารชาวบ้านนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวนี้นะครับความเร็วในการเดินทัพจากเมืองหลวง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือเวลาที่เดินทัพจะเร็วขึ้นอ่าถ้าชอบก็เลือกนะครับต่อมาก็เป็นอียิปต์นะครับตรงนี้นะครับฟื้นฟู สามเปอร์เซ็นต์ ของกองทหารทันทีหลังจากสู้รบนะครับก็คือหลังจากสู้รบจบนะครับเขาสามารถฟื้นฟูได้แบบรวดเร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นสิ่งปลูกสร้างในเมืองหลวงและทางทหารความทนทาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะอยากได้เมืองถึกขึ้นนะครับแล้วก็ฟื้นฟูหลังการรบเร็วขึ้นนะก็อันนี้เลยเรามาดูอังกฤษกันบ้างนะครับอังกฤษนะก็เพิ่มผลผลิตเงินนะครับห้าร้อยต่อชั่วโมงนะต่อเมืองผู้เล่นแต่ละแห่งที่มีนะวิอันนี้ดีนะแล้วก็การผลิตที่มีประสิทธิภาพคิวการผลิตนะครับหรือคิวการก่อสร้างบวกหนึ่งอ่าอันนี้น่าสนใจนะสำหรับอังกฤษนะครับฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็นหลังการสู้รบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทหารที่สูญเสียจะถูกแปลงเป็นทหารฟรีเฮ้ยก็คือหลังจากสู้รบแล้วทหารที่สูญเสียนะครับจะเป็นทหารฟรีด้วยนะอุ้ยแต้มสั่งการนะครับเวลาฟื้นฟูลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวคลาสสิกตรงนี้นะทีนี้นะครับเรามาดูสไตล์อเมริกานะเขาเขียนอยู่ด้านซ้ายล่างนะสไตล์อเมริกานะเพิ่มผลผลิตนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับทรัพยากรของช่องที่พัฒนาแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะต้องเป็นช่องที่พัฒนาแล้วด้วยนะครับนะอ่าแล้วก็การต่อสู้ วี เอ็กซ์ พี Hero บวกสิบนะครับโอ้ยยังมีอีกนะมีสไตล์เยอรมันอีกนะครับนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวค่าปิดล้อมของฮีโร่เพิ่ม สิบสาม หน่วยและความเร็วในการยึดเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้นะครับเมืองหลวงนะครับค่าก่อสร้างลบ สามเปอร์เซ็นต์ อ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะอ่าอัตราการลดของ damage เมื่อเสียขวัญกำลังใจน้อยลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับความเร็วในการฟื้นฟู เอ พี นะครับของกองทัพหลวงเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเล่นประเทศไหนก็ได้นะเอาที่ชอบได้เลยนะครับแล้วก็สไตล์เกาหลีล่ะเพิ่มความเร็วในการวิจัยเทคโนโลยีนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผลผลิตความรู้สิ่งก่อสร้างเทคโนโลยีบวกสิบนะครับแต่ผมชอบไอ้เนี่ยผมชอบอังกฤษอ่ะเออเราจะเอาอันนี้ไปกัน นะเราเลือกอันนี้นะ สมมติเราเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ มีการแต่งตั้งแบบเท่ๆแบบนี้ด้วยนะท่านผู้ชมครับ นี่ อย่างเท่ ตัวนี้นะครับ แนะนำให้ดูตัว cutscene แบบนี้ นี่ท่านผู้ชมครับ เปิดมาแบบนี้เลยนะ เราจะได้เห็นในส่วนของตัวบรรยากาศเนาะ ทีนี้เราจะได้ทำการสร้างเมืองของเราแล้ว ทีนี้นะครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูการเล่นเบื้องต้นกันนะครับ เราสามารถเล่นยังไงได้บ้างนะครับ แล้วแต่ละเมนูทำอะไรได้บ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะมีเมืองหลักนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเองผู้ชมครับ เป็นศูนย์กลางของเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทัพ การตรึงกำลังนะครับ กองทัพต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ภารกิจที่เราควรเล่นหรือสนใจจริงๆในช่วงแรกนะครับ ก็คือจะเป็นตัว quest บริเวณด้านซ้ายบนตรงนี้นะ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราเล่นมาถึงบทที่หกแล้วนะครับ การเชี่ยวชาญการผลิตนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีคุณสมบัติใหม่ปลดล็อกเพิ่มเติมขึ้นมานะ สำหรับภารกิจตรงนี้นะครับ เขาจะมีบอกนะ ส่งไปทำนะครับ ผมก็คือส่งไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับ ทำประมาณนี้นะ แตะตรงที่ quest ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกนะ แตะที่ส่วนใดก็ได้นะครับผม แล้วก็มาตรงภารกิจตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรานะครับมาทำการเลือกฮีโร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ แล้วก็ทำการส่งพลไป นี่ก็รับนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จ quest หนึ่งนะครับ แล้วก็รับของรางวัล นี่อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ แบบง่ายๆนะ แล้วก็ทำ quest ต่อไปเลยนะครับ แล้วก็กดเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นผังนะครับ เทคโนโลยีเนาะ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการวิจัยนะ ก็คือในช่วงแรกนะครับ จะเป็นการวิจัยการเพาะปลูกนะครับ เราสามารถทำการสร้างพวกสิ่งเพาะปลูกต่างๆ เช่นฟาร์มเหมืองอะไรแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ การผลิตนะ เราก็จะเข้าสู่อุตสาหกรรมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะวิจัยต่อนะครับ ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวนะ ก็จะเป็นแบบเพิ่มการเก็บเกี่ยวขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการวิจัยเนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับการทหาร การเขียนอะไรแบบนี้นะครับ เราค่อยๆพัฒนาจากยุคโบราณนะ คลาสสิกกลางนะครับ ฟื้นฟูแล้วก็อุตสาหกรรม แล้วก็จะเป็นสมัยใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ค่อยๆวิวัฒนาการไปอะไรประมาณนั้นนะครับ พอเราแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทำการวิจัยอะไรแบบนี้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีพวกไอเทมใหม่ๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่เราจะสามารถทำการสร้างได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ นะแล้วทีนี้นะครับ วิจัยเก็บเกี่ยวใช่ไหม มันจะมีเวลานะ แต่ตรงเนี้ยเราสามารถทำการเร่งได้นะครับ ถ้าเรามีไอเทมด้านขวาบนเนาะ ผมมีอยู่ประมาณยี่สิบชั่วโมงนะครับ เรากดเสร็จสิ้นเลย
Agriculture cultivates lands, cultivated land produces grain, and grain keeps the nation rich.
เพื่อที่จะได้ แบบ ทำการ ก่อสร้างอื่นเพิ่ม เติมนะครับ นี่ คุณสมบัติเก็บเกี่ยวก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็นี่แนะนำให้เล่นตามภารกิจตาม quest ไปเลยนะครับนะ มันจะได้แบบไปแบบง่ายๆนะ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มการเก็บเกี่ยวกัน อย่างเช่นตัวทรัพยากรการเก็บเกี่ยวตัวนี้นะครับ เราต้องหาตัวพื้นที่นะครับที่เราสามารถสร้างเก็บเกี่ยวเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สร้างตัวนี้นะ สร้างนะครับ นี่เขาก็จริงๆเขาจะมีบอกนะตรง quest นะครับ เนี่ยเก็บเกี่ยว เนี่ย อ่า แล้วก็กดยืนยันนะครับ เราต้องกดเก็บเกี่ยวก่อน เราไปกดสร้างไงเมื่อกี้เราเร็วเกินไปนะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ คือมันจะเป็นแบบ เออเราสามารถทำการเก็บเกี่ยวเพิ่มเติมได้อะนะ เนี่ยเก็บเกี่ยว เนี่ยเราก็ทำการเก็บเกี่ยว มันจะมีทรัพยากรต่างๆ ที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ ตัวนี้ก็เดินทับ แล้วก็ด้านบนนะครับ จริงๆมันจะมีทรัพยากรบอกเนาะ มีหิน มีเหล็ก มีอาหาร มีองค์ความรู้นะครับ มีเงินอะไรแบบนี้นะครับ คือเราต้องบริหารจัดการพวกนี้ให้ดีทั้งหมดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเล่นตาม quest สำคัญที่สุดนะครับในช่วงแรกนะ เพราะว่าตัวเกมนะครับ เขาจะให้พวก
If I have seen further than others,
item ต่างๆ เพิ่มเติมด้วยนะ
it is by standing on the shoulders of giants.
นี่ครับ อันนี้ ก็จะเป็น การตั้งค่าการปลดล็อกหมุนจออะไรแบบนี้สามารถทำได้นะ และที่สำคัญคือสำหรับใครที่เข้ามาแล้วตัวเกมไม่เป็นภาษาไทย
The problems of victory are more agreeable than
เนาะให้ไปด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองตั้งค่านะครับ
without victory.
เมื่อเข้ามาประมาณนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีภาษาไทยให้เลือกบริเวณตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกภาษาไทยได้เนาะ เออประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีการแปลชงแปลแชทด้วยนะ เราก็เลือกเป็นไทยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ทีนี้นะครับก็เล่นตามคงตาม quest ไปเรื่อยๆได้เลย แล้วอื่นๆในเกมนะครับ เราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเออเราจะทำการยึดบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ยึดบริเวณตรงนี้เราสามารถทำการเคลื่อนทัพเดินทัพมาได้ เนี่ยเราทำการเดินทัพมาได้นะครับ แล้วก็เดินทัพแบบนี้นะครับ
As you wish.
ก็คือเราสามารถส่งในส่วนของทหารเรานะครับ เพื่อเดินทัพมาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการเดินทัพมาตรงนี้นะ นี่เดินมาก่อน เดินทัพมา ปึ๊บก็รอเวลานะ มันจะมีเวลาอยู่นะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เดินทัพมาถึงตรงนี้แล้วนะครับทำการยึดนะครับทำการยึดนะยึดตรงนี้เลย นี่ก็ทำการต่อสู้แบบนี้ เพื่อทำการยึดพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมสู้กับพวกคนเถื่อนอะไรแบบนี้นะครับ ชนะก็ได้พื้นที่ตรงนี้มานะครับ แต่ว่าเราสูญเสียทหารไปประมาณหนึ่งนะครับนะนะสูญเสียทหารไปประมาณหนึ่งส่วนอื่นภายในเกมนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของตัวเมืองที่เป็นศูนย์กลางนะครับ เราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับนะเนี่ยในส่วนของตัวนี้นะครับ เพื่อทำการสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับผมเนี่ยตะลงตลาดอะไรแบบนี้เราค่อยๆเล่นไปนะครับ มันจะสามารถพัฒนาเมืองของเราเพิ่มเติมไปได้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาดูเมนูอื่นๆภายในเกมกันบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เช่นตัวรับสมัครเนาะ ตัวรับสมัครตรงนี้นะครับผมก็คือผู้เล่นนะครับ สามารถทำการหาในส่วนของตัวฮีโร่ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังทหารเราที่แบบดูโหดร้ายยิ่งขึ้นนะ ประมาณนั้นนะเนี่ยครับมีการันตีห้าดาวด้วยนะ ก็คือสุ่มอีกประมาณสิบเก้าครั้งอะนะ อ่า เดี๋ยวลองดูหน่อย มันเลือกมันมีกี่ตัวเนี่ย อ๋อ ตัวนี้เราไม่ได้เนาะ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เอาตัวแรกนะครับ ตัวแรก ตัวแรก โอเค เดี๋ยวสุ่มกันเลย ปึ๊บ มาครับ นี่สีม่วง นี่ครับสีม่วง เฮ้ย ไม่เป็นไรนะแต้มยังมีด้านขวาบนนะไปไปกันต่อครับนี่ นี่ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บสีม่วงนะครับโอเคหมดแล้วนะประมาณทีนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวแม่ทัพที่อยู่ด้านขวาล่างตัวนี้นะครับ เมื่อทำการสุ่มมาแล้วนะครับก็จะมีแม่ทัพอยู่ตรงนี้นะครับมีที่ใช้งานอยู่นะครับแล้วก็มีตัวแม่ทัพอื่นๆเนาะประมาณนี้นะครับตัวแม่ทัพสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้ามีคะแนนอยู่ตรงนี้นะครับด้านขวาตัวนี้เนาะให้ทำการเลือก auto นะครับระบบจะทำการเขาเรียกอะไรนะอัปเกรดให้นะครับเลือก status ที่ดีที่สุดอย่างเช่นตัวนี้พลังโจมตีดีที่สุดนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถทำการกดตรงนี้นะครับเพื่อทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับตัวเลเวลตัวนี้เนาะอย่างเช่นเรากดอัปเกรดปุ๊บ นี่ครับค่าความแข็งแกร่งก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีการเลื่อนขั้นเพิ่มเติมนะครับมีการยกระดับมีการปลดประจำการด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นก็เหมือน กันนะครับ
Do you have a new story to share with me?
เราสามารถทำการไอ้ นี่ได้นะครับกดอัปเกรดนะครับนี่เราก็ดูนะว่า skill ที่เขามีนะครับมันโอเคหรือเปล่าถ้าเราโอเคนะครับเราก็อัปเกรด แบบนี้ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คะแนนตรงนี้ถ้ามีเราก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับพลังป้องกันเนาะอันนี้เขาแนะนำประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับตัวอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับสามารถ
Whomever labors for Francia
ทำการ อัปเกรดได้
owns Francia.
อะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครฮีโร่ที่ใช้แล้วก็มีการ์ด skill แต่ณตอนนี้ผมยังไม่มีนะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเราเล่นนะให้เรามาที่เมืองของเรานะครับแล้วก็มาที่ตัวกองทัพด้วยนะ แล้วก็กดที่รูปไอคอนตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับทำการเกณฑ์พวกทหารเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกนะเขาจะได้แบบทำการฝึกทหารเพิ่มเติมนะครับเราจะได้แบบมีกำลังรบอะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ นะให้เขาเกณฑ์กันไป นี่ เล่นก็เล่นตาม quest นะครับเราก็เดินมาตรงนี้นะ คือ quest ให้ทำอะไรเราก็ทำอะไรประมาณนั้นไปก่อนนะครับในช่วงแรกๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญในการพัฒนาเมืองหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถไปยึด สถานที่ต่างๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับรูปแบบการเล่นมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าเพิ่มผลผลิตนะครับ อ่ะไปยึดนะครับไปยึด ไปยึดอ่ะตรงนี้นะครับ เราก็ต้องทำการเดินไปยึดตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เพิ่มผลผลิตเพิ่มเติมนะเพราะว่าเมืองเราขยายขึ้นนะครับ อ่าเราต้องการทรัพยากรมากขึ้นเนาะ แบบนั้น อันนี้ก็จะเป็นพวกค่ายคนเถื่อนนะครับมันจะแบบยาก
A fitting end for such villains.
ขึ้นอยู่กับเลเวลเนาะ อันนี้ก็ชิวๆไปนะครับนี่ นี่เรียบร้อยนะครับชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการอัปเกรดฮีโร่แล้วนะครับเสียกำลังทหารนิดหน่อย
I am by your side.
นะ อันนี้เดี๋ยวยึดเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เดินกลับฐานนะครับ อ่ะยึด ยึดแล้วนะครับเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะครับประมาณห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เรียบร้อยครับผม การผลิตเพิ่มเติมขึ้นมาไม่พอแล้วก็ไปยึดเพิ่มนะครับ ไปยึดตัวนี้เพิ่มหรืออะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้ทำการผ่าน quest นั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้เราก็จะเห็นในส่วนของตัวบรรยากาศการเล่นกันไปแล้วเนาะ ด้านขวาบนนะครับ ก็จะมีพวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถทำการเปิดได้นะ เนี่ยมันก็จะมีพวก item ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น season นะครับ เราเล่นถึง season ไหนแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามารับพวกของรางวัลด้วยนะ นี่มีของรางวัลให้รับนะครับ เนี่ยการสำรวจอะไรเนี่ย เนี่ยเข้ามารับของด้วยนะครับ มีของเพียบเลยนะ อ่า อันนี้ค่อยๆมารับกันเองนะครับ แล้วก็มีตัวอีเวนต์นะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์อะไรบ้างเนี่ยครับผม กิจกรรมตัวนี้เนาะ ล็อกอินรายวัน นะครับ รับของ อ่า เนี่ยรับของอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมีรับคงรับของก็รับกันไปนะครับ รับให้หมดเลยนะ แล้วก็พิเศษด้วยนะครับนะ เออ นี่ครับ สำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็แนะนำเติมแพ็กเกจแบบนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับนะ ได้แบบนี้ด้วยนะครับ ตัวทองด้วยนะ เออ อย่างดีเลยนะครับ ร้านค้าซีซั่นก็มีนะครับ สำหรับใครที่แบบ เออ อยากจะสนับสนุนเป็นรายเดือนนะครับ เนี่ย การ์ด รายเดือนอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย มีหมดนะ อันนี้ลองจับจ่ายใช้สอยกันดูนะครับ ใครเล่นเกมนี้ยาวๆนะ ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนั่นเองท่านผู้ชมครับ อ่า ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเมืองเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเล่นไปอีกประมาณนึงนะครับ เราจะไปตีกับผู้เล่นอื่นภายนอกได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย